ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องของเซียนนาดีสุขุสุคนนะครับ ครับรอบนี้ก็มาตามต่อกับ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับ FC ท่านใดมีผู้โชคผู้หมานมาเนาะเมื่อคืนนี้ครับ FC เมื่อคืนนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่โอนเงินเข้ามาให้เซียนนาดีนะครับร่วมทำบุญนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบนึงนะครับเซียนนาดีก็สิเก็บไว้ เอาไว้ถ่าสร้างองค์พระแม่ธรณีนะครับ ครับก็รอบนี้นะครับก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮานะครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาปังๆอีกนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของ เดี๋ยวสิตามของปู07ให้นะครับเด้อปู07โอ้ยเขาคักเขาเนี่ยครับเขาตัวตรงๆพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างนะครับบ่ได้กลับเลยของปู07นะครับสูตรบนสูตรล่าง ครับรอบนี้ก็มาตามต่อของ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับเฮาก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกสักวันเมื่อคืนนี่ครับ ผลหวยลาวออกเมื่อคืนนี่ก็มี2 6 7 8 0 9นะครับพี่น้อง ส่วนเลขล่างก็78นะครับ เลขท้าย3ตัวบนนะก็809นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวบนก็09ครับ ครับเฮาก็มาตามต่อแนวทาง หวยลาวพัฒนากับ พ่อแต้มน้ำอีก ครับรอบนี้พ่อแต้มเพิ่นลงตัวเลขให้แล้วนะครับเฮาก็มาลง ตามก้นเพิ่นเลยนะครับเพราะว่า FC ล่อลุ่นล่อเบิ้งล่อชมไปนำกันครับ สำหรับเลขพ่อแต้มรอบนี้นะครับ ครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับ มาเบิ่งผลงานของพ่อแต้มก่อนนะครับคือกันกับเซียนนาดีครับ พี่น้องเอ้ยพ่อแต้ม เซียนนาดีสิบรรยายอยู่ตลอดเวลานะครับตัวเลขของพ่อแต้ม ลักจับคู่ของเพิ่นนะครับ ถ้าบ่เข้าในคู่นี้นะครับก็เข้าอยู่ในคู่นี้นะครับ เดี๋ยวนี้อยู่นี่ มันมี90 91แค่นั้นนะครับกับ10แค่นั้นนะครับ ตัวเลขของพ่อแต้มแม่นแม่นตลอดนะครับเด้อของพ่อแต้มก็แม่นคือกันสุดๆคือกัน เพียงแต่ว่าพ่อแต้มจับคู่เอาหลัก10นะครับมาเป็น2 3 4นะครับ ถ้าเวียนอยู่ในนี้ก็ถูกนะครับ ครับเลขวิ่งของพ่อแต้มก็ เขานะครับเขาเลขล่างบนนะครับเลขวิ่งส่วนเลขวิ่ง ก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง ครับ เก้า เก้าเก้าล่างนะครับ โอ้เขาเก้าบน <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเขาบนนะครับ โอ้อากาศดีครับแต่มื้อนี้ไหม นี่นะครับ09ครับเขาเรียกเก้าบนนะครับ สุดประกบคู่นะครับก็ บ่เข้าเด้อครับพี่น้องสุดประกบคู่ ครับสิคล้ายๆกันกับตัวเลขของเซียนนาดีที่อยู่ลักษณะนี้นะครับ FC ถ้า FC เฮาเบิ่ง เลขชุด ของพ่อแต้มเฮาก็ต้องเบิ่งชุดนี้นำนะครับถ้ามันมาชนกันลักษณะนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้9 0 1นี่ครับ เฮาจับเว้นใส่กันได้นะครับตัวท้ายมัน เพราะมันเด่นมาแห้งอยู่แล้วนะครับตัวท้ายกับตัวหน้านี่บ่ ตัวท้ายจะเด่นกว่านะครับ ถ้าจับคู่ก็มี90แล้วก็91แล้วก็10ก็แค่นั้นครับ ครับก็มาตามรอบใหม่ของ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มไปนำกันครับ ลาวรอบใหม่ ของพ่อแต้มนะครับ <coughs> เนี่ยคันฝนตกเดีย <laughs> เสี้ยนนาดีนี่ จอบสิเป็นตะวัดคันฝนตกเดีย แพ้อากาศไง ลาวพัฒนาเอาวันที่ก่อนครับ วันศุกร์ที่4นะครับ ศุกร์ที่4 สิงหาคม ตัวย่อครับ 2566นะครับ ลาวพัฒนา คือไม่อีกแล้วสิเริ่มอีกแล้วตกฝน <coughs> ลาวพัฒนาพ่อแต้ม วิ่งนะครับ เย็นเย็นเด้อพี่น้องอย่าว่าเซียนนาดีเด้อเพราะว่าเขียนบ่ถนัดอีหลีนะครับ วิ่งลูดนะครับ บนล่าง ครับวิ่งลูดบนล่าง3กับ8นะครับ ครับเราจังค่อยไปเบิ่งตัวเด่นนำกันนะครับหลังจากเขียนตัวเลขแล้วนะครับ สุดหลัก10นี่แหละครับตัวสำคัญ9 0 1นะครับมันวนสิมาออกอีกเด้อพี่น้องเลขชุดนี้ หลักหน่วย6 7 8นี่นะครับ นี่นะครับของพ่อแต้มถ้าบ่เข้านะครับก็สิมาเข้าอยู่ในชุดนี้นะครับ จับคู่ก็จะมี68 67 87ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันสิออกอีกบ่87ครับเราก็มาเบิ่ง แนวทางตัวเลขของพ่อแต้มชุดจับคู่นะครับ มี16 17เอ้า บ่มีบ่แม่นตัวนี้ พ่อแต้มเราจับคู่แบบใดนี่ เขียนถูกบ่เนาะบัดเนาะ17บ่มี16 18 06 18นะครับ06อันนี้เลข8เด้อพี่น้องครับนี่ แต่เก่าสิเป็น16 17 18ลักษณะนี้ครับสงสัยพ่อแต้มเราตัด7ออกนะครับ โอ้ได้ยินพ่อแต้มมาตัด7ออกแล้วครับเด้อ เบิ่งนี้ ครับเบิ่งบ่เบิดนะครับเพราะว่าพ่อแต้มเราว่าเราตัด7ออก7รอบนี้บ่มาเราว่า เพิ่นเลยบ่จับคู่หลัก7นะครับ ก็มี08นะครับบัดนี้08 08แล้วก็96 96นะครับแล้วก็98นะครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ โอ้ย มึกก็เลย ครับเลขวิ่งเด่นนะครับก็คือเลข8นะครับได้ของพ่อแต้ม วิ่ง8นะครับอันนี้ก็ตัวร่อง ครับจุดประกบคู่ของเพิ่นนะครับ มันสิเด่นให้คู่ใดนะครับ08โอ้ยบ่ชัดเลยพี่น้อง ครับ คือบ่ชัดเอาให้ไหลใส่กันนะ เลข8เด้อครับนี่ย้ำอีกเทื่อนึง อันนี้คือเลข8นะครับ18ครับบัดนี้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องบัดนี้ ครับสำหรับลาววันศุกร์นะครับที่4สิงหาคมนะครับ2566ลาวพัฒนาพ่อแต้มวิ่งลูดบนล่าง3กับ8นะครับพี่น้อง8เด่นเด้อครับ8เด่นสุดนะครับ8เด่นสุด รอบนี้ขอให้ปังๆเด้อพ่อแต้มรอบนี้ ครับชุดประกบคู่มี9มี0มี1มี6มี7มี8นะครับแต่ว่าพ่อแต้มตัด7ออกนะครับ จับคู่16 18 06ครับ08 96 98นะครับเด่น3คู่ก็มี18 08กับ98นะครับเด้อ ครับก็เฮฟซี่แคปหน้าจออีกรอบนึงนะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแต้มนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้ เซียนนาดีได้ลงให้พี่ให้น้องเฮา รับชมรับ นี่ไปนำกันนะครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อสำหรับตัวเลขเป็นแค่แนวทางทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ครับไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ครับคลิปนี้เซียนในนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับรอบนี้ก็ ขอให้พี่น้องเฮาโชคมัน สุขูสุคนนะครับครับสวัสดีครับ